เจ้าหน้าที่ organize เจ้าหน้าที่วาง เจ้าหน้าที่ของ ฝ่าย อิทะ ทานะ สีระ
ขออนุญาตมองกล้องหน่อยนะคะ
แต่อย่าให้คนเยอะเพราะว่าน้ำหนักตัวละ
ขอดรสิริทัศน์เชิญค่ะดรสิริทัศน์ขออนุญาตเชิญดรสิริทัศน์
นักข่าวนะครับถ้าเก็บเก็บภาพพอแล้วเชิญลงข้างล่างนะครับ จะนั่งไป
วันนี้เป็นวันสำคัญของประเทศไทย เพราะว่าประชาชนของเราก็นับถือศาสนาพุทธ เราก็อยากเชิญชวนให้ประชาชนของเรามา นมัสการสักการะพระบรมมหาตรีริกธาตุ
เราก็มากันตั้งแต่ตีสามนะครับนั่งรถกันมานะครับแล้วก็พอมาใกล้ถึงก็เห็นว่าฝนตกนะครับแต่ก็ปลาบปลื้มนะเพราะว่าเห็นผู้คนนะครับ ทุกทุกท่านเข้ามากันหลั่งไหลกันมาเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็ซาบซึ้งใน พลังของ พุทธศาสนิกชนที่เข้ามานะครับ เราอยากจะเห็น ทุกคนเข้ามานะครับเป็นการระลึกนะครับว่า ปีนี้นะเป็นปีที่ครบรอบที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานครบรอบ สองพันหกร้อย ปีนะครับก็เป็น เป็นวาระที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อให้พวกเราชาวพุทธศาสนาเนี่ยนะครับได้เข้าถึงพระธรรมนะครับซึ่งเข้าถึงอริยสัจสี่ที่พวกเราได้ร่ำเรียนกันมานะครับให้เข้าถึงให้ลึกซึ้งเลยจะได้มีความสุขในการดำรงชีพด้วยนะก็ดำรงมีความสุขในการทำงานนะครับในการที่กับร่วมอยู่อยู่ร่วมกับสังคมนะครับให้มีความสุขความเจริญกันนะครับ
คือเป็นนิมิตหมายที่ดีมากคือว่าเป็นความอัศจรรย์ของเราที่ว่าเรานับถือศาสนาพุทธเออแล้วได้มาเดินแห่ขบวนครั้งแรกในชีวิตเอาเอาเอาในชีวิตก็เป็นความประทับใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่เราเกิดเป็นคนไทยอยู่ในพุทธศาสนาได้มาเดินร่วมเวียนเทียนนี้ก็อยากให้สาสาธุชนทั้งหมด ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญเดินในครั้งนี้ค่ะ อัญเชิญจากในวังนะคะเป็นของพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลมหาราชนะคะคือ ของวันนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วอยู่ในวังแล้วพวกเราเนี่ย ได้มีโอกาสที่มาไหว้นมัสการสักการะ เราก็ภาคภูมิใจ ที่เป็นของสำคัญของประเทศไทยเราที่มาในที่นี้ นะคะภาคภูมิใจมากค่ะ
เนี่ยเต้นมองกล้องลูกมองกล้องเร็วน่ะถ่ายรูปแล้วน่ะ เนี่ยมอง